ครับ สวัสดีครับ สิมาให้เบิ่งบอนไซสวยๆของผมเด้อ อันนี้บ่อันนี้ ออกเป็น สีแดงครับก้านทองแดงครับ แต่บ่แม่นสีทองครับ สมบูรณ์แห้งครับ ยอดสมบูรณ์ยอดใหญ่หลายแห้งครับ เอามาถ่ายให้เบิ่งครับ นี่ครับ นี่เลยจังสีเลยครับผม ไอ กระถาง แล้วก็ไอ กะลา กะลาเดิมกะลาแท้ ขูดไว้แต่ว่าได้บ่ได้เคลือบเงาครับ ที่นี่กระถางนี่ผมที่เฮ็ดไว้จังซี่เพราะว่าหยัง ดินผมเอาออกเบิด อาศัยให้เขาเลี้ยงรากไว้ พ่อลูกพ่อลูกค้าที่มาเบิ่งมาเอาอีหลีนี่ผมจะเอาดินออกครับ เปลี่ยนกระถางใหม่เพิ่นเป็นเซรามิกหรือเป็นดินเผาครับ นี่ครับ จังสีเลยครับนี่ จังสีเลยนี่ครับ ปีกว่าครับ ปีกว่า ครับ แล้วมื้อนี้ให้เบิ่งแล้ว ผมก็จะ ผมทำความสะอาดโค่นต้นไปแล้วมีลำต้นน้อยนึงแล้วครับ นี่ครับ แต่ผมก็สิกรีดให้เบิ่งครับ ผม กรีดออกอีกน้อยนึง ที่เหลืออยู่ครับผมก็จะมาแต่งนิดหน่อย ตัวนี้ก็ต้องเอาออกครับนี่ ครับ นี่เลย นี่ครับ ทันทีเลยนี่ครับเอาออกเลย เพราะหลังจากเขาเอาเปลือกนอกออกแล้ว เขาต้องระมัดระวังเลยครับ เฮ็ดแง่งๆคือบางหนึ่งบ่ได้ได้พลาด พอพลาดไปเรา ชิ้นงานปีกว่าต้องเสียหายนะครับผม ต้องระวังดีๆนะครับเด้อ นี่ครับ นี่ ต้องย้ายพลาดได้คันพลาดก็คืองานที่สั่งมาปีกว่านี่ มาไล่หายไปเลยล่ะครับ แม้แต่ร้อยน้อยเดียวก็ยังบ่อยากให้เป็น แต่ว่ามันก็ป้องกันบ่ได้มันก็ แนวคมมีดครับ นี่ครับ นี่นี่ต้องเอาออกครับผม นี่เลย นี่นี่ดีเลยครับ ป้องกัน คันเอาเฮ็ดมีดถือในมือนี้ ก็เหมือนฝากแผลเป็นไว้ให้ในมือหน้าครับ ในกิ่งข้างหน้าต่อไปครับ เดี๋ยวผมจะคอยเอาออกให้เบิ่งครับ อันใดใส่มีดใหญ่บ่ได้ก็ใส่มีดน้อยซะมีครับ พอเขาเอามีดไปโดนเขาปุ๊บจากที่เขาหัดอยู่เนี่ย เขาจะบานฝ้าบานดันออกเองเขาเลยครับ เพราะว่าเขาอยากบานออกเต็มที่อยู่แล้วครับจังที่ครับนี่นี่ เขาต้องเอาออกซอยเขาครับ มะพร้าวนี่ถือว่าเป็นมะพร้าวใหญ่แล้วแข็งแล้วเด้นี่แข็งแล้วครับ ครับแข็งแล้ว แล้วก็นี่ครับนี่นี่สำคัญเลยครับนี่ต้องเอาออกครับ ถ้าเอาลงมาได้ก็ลากขึ้นครับ ลากขึ้นนี่ทีเลย นี่ แผ่วๆครับ พอดึงได้ดึงครับ นี่ ที่แรกในใจคิดว่าพอถึงแต่ว่าที่ไหนถึงแล้วครับ เอามือ เอานิ้วกลางดันยอดออกไป เอานิ้วซี่กดกดไอ้ที่กรีดไว้ ออกนอกครับแล้วก็ตัดครับ นี่ครับเป็นจังซี่ครับนี่ที่ตัดแล้วจะเป็นแบบนี้เลยครับนี่ นี่ครับเนี่ย หน้าฝนหมดบ่มีหม่องอยู่มาอาศัย แต่กินแล้วแบบนี้ต้องป้องกันหมดเด้อครับเด้อ เพราะว่ามันมันหอมแล้วมันมีกลิ่นมันมีรสชาติที่หวานนำเป็นยอดมะพร้าวคักๆนี่แหละครับผม ช่วงนี้ก็ จะฝ่าเบื่อกันเด้อบ่มีหยังก็จักสิเฮ็ดหยังก็เลย ลงคลิปมา เอาของดีๆสวยๆงามๆมาให้เบิ่งครับ นี่ครับนี่อยู่ในไหนต้องเอาออกมาจนได้ครับ นั้นออกแล้วมันจะสวยครับมันจะเรียบร้อยครับงานชิ้นงานจะเรียบร้อยครับนี่ ออกมาให้ได้ครับ พอเอาออกแล้วจังซี่นะครับ กำลำต้นเลยกำจังซี่ครับ อย่าปล่อยให้ขึ้นไปเองครับ แข็งแห้งครับแข็งแข็งครับเป็นมันเป็นมะพร้าวใหญ่เลยไหม ปีกว่าปีปี ปีหกเจ็ดเดือนแล้วครับต้นนี้ แห้งก้านเข้าไปข้างในแห้งอ่อนครับครับ ครับ นี่ครับ ที่นี่ที่สาเหตุที่ว่าผมบ่ทันเอาผ่าออกเพราะหยัง ผมเอาล่อเอารากไม้อยู่ครับนี่รากไม้ครับนี่นี่ นี่ครับ รากไม้ครับ นี่ครับรากไม้ รากไม้ครับนี่ ผมล่อเอารากไม้ออกอยู่ที่นี่ คันเฮา รากเก่ารากเดิมเนี่ยบ่ทันเพียงพอเนี่ยล่อเอารากไม้ไว้เลยครับด้วยผ้า แล้วก็น้ำอย่างที่นะครับนี่ เอาพันไว้ บ่ทันโชว์ พันไว้ตะกอนเอารากได้พอได้รากแล้วสวยๆงามแล้วเขาก็เปิดโชว์ครับ อันนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นครับ นี่ครับสมอวบสมบูรณ์ครับยอดครับ นี่ครับ นี่เลย นี่ครับ เฮ็ดแล้วเหรอครับ มื้อนี้ผมมีงานครับอยู่บ้านเลยเฮ็ด สิ่งดีๆให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมกันครับนี่เลยนี่ครับ นี่แล้วแล้วครับ ครับผม อืม อ่ะ คลิปนี้ก็ หวังว่าสิเป็นแนวทางกับผู้กำลังหัดเฮ็ด แต่ผมก็บ่ได้เป็นเก่งหรือว่าถึงขนาดว่าได้เป็นอาจารย์มาสอนไผแต่ว่ามาเห็นคลิปนี้ คันถือว่าถือว่าถูกใจตรงเจ้าของแล้วก็ กำลังใจของผมก็คือกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ